อิหยังออกเขาอยากกินเนี่ยเขาสิเฮ็ดคือกันกับยายอ้วนน่ะถ้าอยากอีหยังก็ขนาดไปฮอดตลาดยังคิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดอีหยังยังกลับมา ต้องกินตัวใหญ่ๆเนื้อเยอะๆเออเนื้อเยอะๆกินตัวหนึ่งอิ่มไปหลายมื้อแล้วพี่น้อง กินบ่หมดดอกผัดจานหนึ่งนี่นะ แต่แต่เก่านั่น อยากแห้งแม่นแพงบันไดก็สั่งเอาสั่งเอาแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยอยากบ่กินคนน่ะก็พาไปเที่ยวหม้องหั้นมีแต่หม้องงามๆเอองามๆแต่ว่าเพิ่นมีแต่หิมะเว้ยหนาวเว้ย <laughs> ง่ายกว่า ก็เลยได้โตถ้าโตส่ำใดราคากลางๆก็ประมาณตัวหนึ่งเจ็ด เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบห้าบาทนมมาส่งนมมาส่งนมหมด นมหมดเลยสั่งนมมาโทรสั่งนมมานะคะ ยายอ้วนก็เลย ว่าปลุกในเด้อสิไปนำว่าซั่น เขาก็เลยเอิ้นซุเทื่อเขาบ่ไปนำเขาดอก ก็อยากไปหาอีหยังมากินแบบอยากอยากไป นอนเว้นก็นอนหลายตั้งแต่บ่ทันเล่นคลิป นอนเว้นก็นอนเว้นนอนกลางคืนก็นอนแต่ สี่ทุ่มห้าทุ่มเออมาแวะมากำลังเหงาพอดีนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวอยู่ <laughs> กำลังเหงากำลังเหงา เพื่อนมาพอดีเพื่อนมาพอดี เออ หายเหงาแล้วหายเหงาแล้ว เออ ไอ้ที่เข้ามาหน่อยๆ <laughs> เป็นเป็น มาหลักสิบเนี่ยนะมาหลักสิบยังตอบบ่หมด บางทีลงไปหลาย เหลืออยู่เต็มถ้วย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เจ้าพานละติ โอ้ดีแล้วดีใจ ดีใจหลายๆแหละยายอ้วน มาคนหนึ่งสองคนก็ดีใจหมด เพราะว่ายายอ้วนบ่เคยมีมีหมู่มาหลายมีมาแต่น้อยๆไปซื้อเองมันก็ให้ให้วินพาไป กุ้งหัวโตกุ้งข้าวต้มยำนั่นพี่น้อง โลละสองร้อยกว่าง่ายกว่า ก็เลยได้โตถ้าโตส่ำใดราคากลางๆก็ประมาณตัวหนึ่งเจ็ด เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบห้าบาท เข่งละสองร้อย ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก มันมันกินหลายก็บ่ฮู้จักว่าสิกินอิหยังไปฮอดตลาดคิดไม่เห็นเพื่อนมาสักคนเลยวันนี้เพื่อนหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ เพื่อนก็สิมีภาระของเพื่อนมีหน้าที่ของเพื่อนแต่ละคน <laughs> หวังว่าคงไม่ร่วงนะยายอ้วนนะ หวังว่าคงไม่ร่วงนะ นอนมาอิ่มแล้วมันเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง <laughs> หลอดบ่นอหลอดบ่นอ สิหลอดบ่นอพี่น้อง จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหม จะรอดหรือจะร่วงคลิปเนาะก็คือคลิปนั่นคลิปนี้แน่มันก็หลายสินะพี่น้องเออมันก็หลาย ก็เลยตอบบ่หมดก็อยากตอบหมดอยู่นั่นแล้วยินดีนำเด้อจ้าดียินดีนำเด้อ ยายอ้วนก็สิบ่ผ่านง่ายดอกยายอ้วนนะ หมู่ก็หลายอยู่ดอกแต่ว่าพยายามยายอ้วนพยายามเต็มที่แต่ว่ามันไปบ่ทันได้ฮอด คัด ตอบบ่ได้หยุดคันแม่จังหนึ่งเพิ่น อยู่ด้วยไม่ได้อยู่ด้วยไม่ไหว โอ๊ย คอเคล็ดหมดแล้วพี่น้องจ๋า คอเคล็ดหมดแล้วนั่งบอกผู้เดียวก็เหงาตัวเนาะเออคันหมู่มากก็เออใครแน่ มีแห้งมีหมู่มามีหมู่มาคุยนำคนหนึ่งสองคนก็ดีใจ เออเจ็บแล้วจำ <laughs> เจ็บแล้วจำ เออ ก็เลยไม่กิน เออเป็นแต่ว่าเขาหิวอิหยังเขาสิคิดเม่นยายอ้วนเอ้ยตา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 ยไปบ่เบิดไปบ่เบิด ไปบ่ทันฮอดเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคน ผะเอือดผะอมยังว่านอนบ่อิ่มเป็นผะเอือดผะอมอยู่นี่ กินนมเปรี้ยวกันเด้อ <laughs> กินบ่ได้หลายดอก กินได้น้อยๆ เพราะว่ามันมันเคยกินมาหลายแล้วกินแบบหลายกินแบบอิ่ม ไปเฮ็ดงานอยู่ข้างบนก็เลยลงมาสา เฮ็ดงานให้ผู้ใหญ่อยู่ข้างบนบนบ้านก็เลยสา บ่บ่บ่หลายคือหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นหมู่หลายอยู่ หมู่ หมู่มาเต็มอยู่ก็ผู้ใดมีหมู่มาหลายก็ดีใจ ดีใจหลายๆแหละยายอ้วน อืมมาคนหนึ่งสองคนก็ดีใจหมด เพราะว่ายายอ้วนบ่เคยมีมีหมู่มาหลายมีมาแต่น้อยๆ ไปบ่ จ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆก็ตอบเพื่อนนี่แหละพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังดอกนั่งตอบเพื่อนนี่แหละแต่ว่าบ่เบิด บ่เบิดเขาว่าให้ตอบกับความคิดเห็น หลายก็ตอบหมู่ตอบเพื่อนบัดนี้ไปเยี่ยมหมู่มาหาก็กลับไปหาหมู่ มันก็เลยเป็นบ่แล้วเมิดมื้อเอออยู่แต่กับหมู่เมิดมื้อละมื้อนี้ไปผ่านมาแวะได้เด้อจ้าเด้อ ยายอ้วน อยากคุยกับหมู่ก็ไปเห็นหมู่มาจักคนเนี่ยมื้อนี้ โอ้ยายอ้วนก็ก็สิมาแต่ช่วงหาโมงนี่ล่ะก็เลทไปจักหน่อยนึงลงมาแต่ข้างบนนั่งตอบ เวลาจังจังหวัดอื่นน่ะเขาหนาวแห้งๆน่ะจังจังหวัดไอ้สกลน่ะก็หนาวเวลาหนาวหนาวคัก เออแล้วก็ทั้งบ่มีแนวซื้อเจ้าของบ่อยากก็เลยบ่ซื้อ ซื้อแต่ตัวอยากๆบ่ซื้อแต่ตัวอยากๆมากก็กินบ่ได้หลายคือเก่า นะกินอยู่ผู้เดียวคลิปเนาะก็คือคลิปนั่นคลิปนี้แน่มันก็หลายจังซี่นะพี่น้องเออมันก็หลาย ก็เลยตอบบ่หมดก็อยากตอบหมดอยู่นั่นกันเปลี่ยนหมุนเวียนอยู่หั่นแหละขึ้นไปอยู่ทั้งบ้านนะบ่มีหยังดอก นั่งตอบเพื่อนอยู่หมดมื้อเด้อพี่น้องเอ้ย ยายอ้วนนั่งตอบเพื่อนจนหมดมื้อก็บ่แล้ว บ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่เฮ็ดหยังเลยเฮ็ดได้แต่ เออเมื่อยหลาดแล้ววันนี้เป็น งึงงงักงักอยู่ <laughs> เป็นงึงงงักงัก เป็นไงขายดีไหมคนเยอะไหม
เงียบเงียบค่ะหนูไม่ค่อยได้ขายเยอะด้วยช่วงเนี้ย
เหรอ
เพราะว่าขายมันยัง
ไปงานวัด
คนไม่มีเงินซื้อด้วยป้า
เออใช่คนน่ะไม่มีเงินซื้อไม่ใช่ว่า เขาไปนั่นไปนี่หรอกเออ เหลืออยู่เต็มถ้วย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ถึงเวลาเยอะวันแล้วเด้อจ้าถึงถึงเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆสุขคนเด้อมาให้กำลังใจกับกินต้มยำกุ้งเมื่อใดก็กินต้มยำเสือมาเสือละหาหกโล เออเสือมาต้มยำ ให้กิน ข้อแต่สมัยเป็นเด็กหน่อยเราเลยจำมานะ เราก็เลยบ่กินเออ ก็เลยไม่กินนะคะ กินได้ส่องทุกวันส่องทุกวันเลยแดดส่องทุกวัน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าผ่านไปผ่านมา แวะได้นะก็เอามา แบ่งนะว่าแต่หลานสิมาหลานบ่เห็นมาก็เลย มาอบไว้ให้หลานนั่นเขาบ่มาหลายก็ตอบหมู่ตอบเพื่อนบัดนี้ไปเยี่ยมหมู่มาหาก็กลับไปหาหมู่ มันก็เลยเป็นบ่แล้วเมิดมื้อเอออยู่แต่กับหมู่เมิดมื้อละมื้อนี้ หกโมงแล้วนะคะถึงเวลายายอ้วนแล้วไปประทันหอดก็ขอโทษขออภัยขออภัยทุกวันทุกวันทุกมื้อ ขออภัยทุกวันนะคะ ไปไม่ถึงคลิปอยู่ดอกคันมีเพลงมันก็ได้หลายคลิป <laughs> ได้หลายคลิปอยู่ได้หลายคลิปอยู่คลิปสั้น คลิปยาวได้จะคลิปเอาก็เอาเมื่อได้ได้หลายสักสองมันเกิด จ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆ ก็คือสิเด็ก <laughs> ผ่านสายอยู่ดอก <laughs> บ่หอดง่ายบ่หอดง่ายบ่หอดง่าย ก็ใคร เอ้าทำไก่เพราะมันเผ็ด มันเผ็ดมันหอมนะคะเออ ก็เลยเอาพริกแกงไตส่วนมาก คนทางบ้านก็มักแท้ๆเลย พริกแกงไตไปไปหามากินทุกวัน เออแต่เดี๋ยวอ้วนจะเป็นคนประเภทนี้ <laughs> กินจนอิ่มกินจนอิ่มนะคะถ้าไม่อิ่มก็ อยู่ด้วยไม่ได้อยู่ด้วยไม่ไหว โอ๊ย ข้อเข็ดหมดละพี่น้องจ๋า ข้อเข็ดหมดแล้วเหมือนเดิมจ้ามายืนยันตัวตนนะคะมายืนยันตัวตนกับ เอ ไอ กับเพื่อนๆนะคะ แม้สักอย่างเดียว แต่ว่ามันมันก็ มันก็ได้ส่ำนี้เนาะมันก็ได้ส่ำนี้จักสิว่าจะได้มาไล่ถวายพระ แค่นั้นแหละก็บ่ได้เฮ็ดหยังนอกนั้นก็ตอบแต่เพื่อนตอบตอบปานใดก็บ่หมดบ่เทื่อ <laughs> เพื่อนเก่าๆก็บ่ทันได้ตอบอยู่โอ้ยบ่บ่บ่หลายคือหมู่เพื่อนหมู่เพื่อนหมู่หลายอยู่ หมู่ หมู่มาเต็มอยู่ก็ผู้ใดมีหมู่มาหลายก็เรียก เหมือนเดิมจ้ามายืนยันตัวตนนะคะมายืนยันตัวตนกับ เอ ไอ กับเพื่อนๆนะคะ อยู่ แซ่บอยู่ดอกสะตอแซ่บอยู่ มักแต่เก่านี่โอ้ยเสือ